วันนี้ตั๊กจะพาทุกคนไปชิมข้าวโพดย่างที่ตุรกีนะคะทุกคน แล้วก็เกาลัดนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าตั๊กแต่งตัวแบบนี้น่าจะเป็นฤดูร้อนนะคะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปดองตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ตั๊กไปอิสตันบูลในฤดูร้อนนะคะ ตั๊กกำลังเดินไปที่ตลาดบาซ่านะคะทุกคน ก็เลยเห็นเขาขายข้าวโพดย่างแล้วก็เกาลัดย่างนะคะ จริงๆที่ผ่านมาตั๊กก็เห็นเขาขายเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน ตั๊กก็เลยอยากจะลองชิมดูนะคะ เหมือนเขามาขายที่ที่แบบไม่ค่อยมีคนเดินเลยนะคะทุกคน ตั๊กก็เดินไปถามว่าข้าวโพดแล้วก็เกาลัดเท่าไหร่แบบนี้นะคะ ตั๊กก็ถามเป็นภาษาไทยแบบว่าเกาลัดเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ ตั๊กลืมนะคะทุกคน เขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะ เขาก็บอกว่าให้ดูที่ป้ายอะไรประมาณนี้นะคะ ข้าวโพดตั๊กจ่ายไปแค่ 10 ลีราเท่านั้นนะคะทุกคน ก็เป็นเงินไทยประมาณ 20 บาทนะคะ ส่วนเกาลัดย่างประมาณ 40 บาทนะคะทุกคน ตั๊กก็จำไม่ได้นะคะ เวลาทุกคนไปตุรกีทุกคนก็จะเห็นรถคันแบบนี้นะคะ ขายแต่ข้าวโพดแล้วก็เกาลัดย่างแบบนี้นะคะทุกคน เต็มไปหมดเลยนะคะ ทีนี้ตั๊กก็สงสัยนะคะทุกคน ตั๊กคิดว่ามันจะเป็นแฟรนไชส์อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่ารถมันเหมือนกันหมดเลยนะคะทุกคน สีเหมือนกันหมดเลย ขายแบบเหมือนกันแบบนี้หมดเลยค่ะ วันนี้ก็แบบฝนรินปรอยๆนะคะทุกคน ทุกคนก็จะเห็นว่าตั๊กถือร่มด้วยนะคะ ตั๊กชอบร่มสีนี้มากๆเลยนะคะทุกคน สีใสๆถ่ายรูปสวยนะคะ วันนั้นฝนรินปรอยๆนะคะทุกคน ตั๊กก็เห็นแมวเต็มไปหมดเลยนะคะ แมวเขาเปียกฝนนะคะทุกคน เขาไม่มีที่อยู่ เขาก็หลบตามต้นไม้นะคะทุกคน แล้วก็แบบที่มันสามารถหลบฝนได้ น่าสงสารมากๆเลยนะคะ ตั๊กจะบอกว่าที่นั่นแมวจรจัดเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน เวลาฝนตกไม่อยากจะคิด เขาไม่มีที่อยู่นะคะ แต่ถึงจะเป็นแมวจรจัดเขาตัวอ้วนทุกตัวเลยนะคะทุกคน ตั๊กไม่เห็นมีตัวผอมเลยนะคะ ที่นั่นร้านอาหารมันเยอะนะคะทุกคน เขาก็คงไม่ปล่อยให้แมวอดหรอกนะคะ พอได้ข้าวโพดย่างกับเกาลัดมานะคะทุกคน ตั๊กก็จะเอามาชิมเลยนะคะ รสชาติมันก็คงเหมือนๆกันนั่นแหละนะคะทุกคน แต่ข้าวโพดย่างมันก็จะดูแห้งๆนะคะทุกคน รสชาติก็ไม่หวานมากนะคะ แต่อยู่เมืองไทยรสชาติหวานนะคะทุกคน ตั๊กก็แค่ชิมให้ทุกคนดูนะคะ แล้วตั๊กก็เอาทิ้งเลยนะคะทุกคน แต่เกาลัดโอเคอยู่นะคะ
ในวิดีโอนี้ไม่มีเกาลัดนะคะทุกคน สงสัยตั๊กไปซื้ออีกที่หนึ่งนะคะ ตั๊กลืมค่ะ ตอนที่ตั๊กไปปีที่แล้วนะคะทุกคน ทุกอย่างเขาก็กำลังก่อสร้างอยู่เลยนะคะ แล้วก็ปีที่แล้วตั๊กก็ยังไม่รู้จักรถไฟนะคะทุกคน ตั๊กก็เดินเอาวันละหลายกิโลเลยนะคะ แล้วพอมาปีนี้ตั๊กก็ไม่ได้เดินดูนะคะว่าเขาก่อสร้างไปไหนถึงไหนแล้วนะคะทุกคน ปีที่แล้วตั๊กอยู่ที่นี่เป็น 10 วันเลยนะคะ ส่วนปีนี้ตั๊กกลับมาพักตอนที่ตั๊กจะบินกลับไทยเท่านั้นนะคะทุกคน ถนนคนเดินตั๊กก็มาที่นี่นะคะ แล้วก็ถนนทักซิมนะคะทุกคน ถ้ามีถนนคนเดินที่อื่นอีกด้วยแนะนำตั๊กด้วยนะคะ